หญ้าหวานเนี่ยเป็นเป็นชื่อทั่วไปที่ที่ ชาวบ้านเขาเรียกกันค่ะเป็นคือหญ้าหวานเนี่ยสันนิษฐานว่า น่าจะมาจากคือคือไม่ใช่ว่ามันมีรสชาติหวานนะคะคือมันมันเหมือนเป็นเป็นของหวานสำหรับวัวควายคือมันกินแล้วมันจะติดใจค่ะมันมันก็จะติดใจโดยอัตโนมัติเขาก็เลยใช้ชื่อว่าหญ้าหวานก็คือเป็นของหวานสำหรับสัตว์จากที่เริ่มปลูกหญ้าตัวนี้ตอนแรกนะคะตอนแรกก็ ทำฟาร์มปศุสัตว์ก่อนนะคะก็คือทำฟาร์มปศุสัตว์แบบผสมผสานก็คือมีทั้ง การเลี้ยงปศุสัตว์สี่เท้าปศุสัตว์สองเท้าด้วยนะคะก็คือ ที่ฟาร์มก็จะมีการเลี้ยงโคกระบือนะคะแพะแล้วก็ เป็ดไก่นะคะ ทีเนี้ยเราก็เริ่มมาหาว่าเราจะทำยังไงเพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์นะคะเราก็เริ่ม ตอนแรกอ่ะใช้เป็นปลูกเป็นหญ้าเนเปียนะคะแต่ว่า ตรงหญ้าเนเปียเนี่ยเราจะประสบปัญหาว่าเราต้องเพิ่มต้นทุนก็คือการต้องเอาเงินไปซื้อเครื่องสับหญ้าเพราะว่าหญ้าเนเปียเนี่ยลำต้นค่อนข้างจะแข็งทีนี้ก็ได้มาศึกษาหาข้อมูลหญ้าตัวนี้นะคะก็คือคุณสมบัติของหญ้าตัวนี้ก็คือลำต้นเขาจะอวบกรอบคือถ้าใช้เลี้ยงวัวควายเนี่ยเราเราไม่ต้องสับเราไม่ต้องสับเราก็คือให้เขากินได้เลยทั้งลำนะคะแล้วก็ หาข้อมูลว่าหญ้าตัวนี้มีโปรตีนค่อนข้างจะสูงเพราะว่ามีใบค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าพืชตระกูลหญ้าเนี่ยส่วนมากโปรตีนจะอยู่ที่ใบค่ะก็คือ ลำต้นเขาจะไม่ค่อยสูงเหมือนเหมือนเนเปียก็มาขยายพันธุ์ลองผิดลองถูกนะคะด้วยตัวเองนะคะ ตอนแรกที่ปลูก ปัญหาอุปสรรคก็คือเรื่องเรื่องน้ำนะคะคือหญ้าตัวนี้จะจะชอบน้ำในระยะแรกๆนะคะแต่ไม่ชอบน้ำขังก็คือให้มีความชื้นในดินเขาก็จะงอกพอเขางอกเขาตั้งตัวได้เขาก็จะ พอน้ำขังหรือว่า แห้งเนี่ยเขาก็จะสามารถปรับตัวของเขาเองเขาทนแล้งได้พอสมควรถ้าเขาตั้งตัวได้เนี่ย น้ำเนี่ยจะให้แค่ประมาณเดือนละครั้งก็สามารถอยู่ได้ค่ะในในหน้าแล้งนะคะ พอหลังจากที่เราไปปลูกประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์ก็จะเริ่มงอกขึ้นมานะคะแล้วก็แตกกอนะคะ หนึ่งลำเฉลี่ยที่นี่จะประมาณหนึ่งหลุมเนี่ยนะคะประมาณยี่สิบลำขึ้นนะคะในตอแรกนะคะผลผลิตต่อไร่ก็จะอยู่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ ตันต่อไร่นะคะในตอแรกนะคะแล้วก็คือตอที่สองเนี่ย จะขึ้นมาเป็นหนึ่งเท่าตัวอีกหนึ่งเท่าตัวเพราะว่าเขาจะแตกขึ้นมาเป็นเป็นสองเท่าค่ะสองหรือสามเท่านะคะก็จะเพิ่มจำนวน ลำของหญ้าเนี่ยขึ้นมาเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ ลำ ในในตอที่สองที่สามนะคะค่ะ สำหรับ การผสมอาหารสัตว์ปีกนะคะเราก็จะเอาหญ้านี้ไปสับแล้วก็ เอาผสมลำ แล้วก็ ส่วนผสมอื่นๆที่ที่ใช้ในสัตว์ปีกเป็นการลดต้นทุนได้มากพอสมควรนะคะก็คือแล้ว
สองสอง
จริงๆแล้วเนี่ย หญ้าตัวนี้เป็นคำตอบของการทำปศุสัตว์อินทรีย์ได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเราสามารถปลูกโดยใช้ปลูกแบบอินทรีย์ได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมี คือถ้าให้โคกระบือนะคะ ไม่ต้องสับค่ะคือเขาสามารถเคี้ยวได้เลยนะคะสามารถเคี้ยวกินได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องสับนะคะก็จะเป็นการลดต้นทุนของเกษตรกรได้ด้วยนะคะอันนี้คือคำตอบของ การเลี้ยงสัตว์ สู่วิถีอินทรีย์ที่ยั่งยืนค่ะการตัดนะคะการตัดมีข้อแนะนำนิดนึงว่าควรจะตัดให้ชิดดินนะคะเพราะว่า ถ้าเราตัดไม่ชิดดินเราเราเหลือไว้เยอะข้อตาข้อตาที่อยู่บนดินจะงอกแล้วรากเขาไม่สามารถหยั่งลงดินแล้วก็ ดูดกินอาหารได้เขาจะทำจะทำให้หญ้านี่ขึ้นโคนคือต้องปลูกใหม่เรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าถ้าเราตัดชิดดิน ตาที่อยู่ในดินเขาจะงอกมาเขาจะ สามารถดูดกินอาหารจากใต้ดินได้ค่ะการตลาดตอนนี้ เรามี จำหน่ายเป็นสองลักษณะนะคะก็คือจำหน่ายเป็นใบแบบนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายท่อนพันธุ์นะคะ จำหน่ายเป็นใบตอนนี้เราก็จำหน่าย ให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงโคนะคะทั้งโคเนื้อและโคนมนะคะแล้วก็ กลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะคะสามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้อันนี้คือลักษณะของการจำจำหน่ายใบสดนะคะอีกอย่างหนึ่งการจำหน่ายอย่างหนึ่งก็คือการจำหน่ายท่อนพันธุ์ค่ะ การจำหน่ายท่อนพันธุ์เนี่ยเราจะใช้การตลาดทางโซเชียลมีเดีย ช่วยส่วนหนึ่งนะคะก็คือเราจะมีการ โพสต์ คุณสมบัติของหญ้าหวานเนี่ยลงไปทางโซเชียลมีเดียแล้วก็จะมีลูกค้าจากทั่วประเทศค่ะสั่งมาแล้วเราก็ใช้วิธีการจัดส่ง ให้ค่ะถึงมือลูกค้าค่ะ จริงๆคือถามว่าวัวควายเนี่ยมันไม่ได้ใช้ต้นทุนสูงถ้าเราไม่ได้เลี้ยงวัวขุนนะคะถ้าไม่ได้เลี้ยงวัวขุนเนี่ยคือเกษตรกรเขาเขาเขาไม่ได้ใช้ คือเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปเพิ่มต้นทุนตัวเองเอ่อเขาก็สามารถให้กินหญ้าแต่ว่าอันเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่าเกษตรกรเนี่ยจะไม่ต้องคือถ้าสมมุติว่าปลูกเป็นของตัวเองเนี่ยคือถ้าจะเลี้ยงสมมุติว่าปลูกหนึ่งไร่เนี่ยสามารถเลี้ยงวัวได้ห้าตัวอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ยคือเกษตรกรจะไม่ต้องไปหาเกี่ยวหญ้าหาหญ้าที่อื่นมาอย่างเงี้ยค่ะ